หลังจากที่ผ่านมาเรามีการรับชำระหนี้และจ่ายชำระหนี้ด้วยเช็ค แต่เช็คเหล่านั้นจะถูกลงบัญชีเป็นเช็ครับล่วงหน้า และก็เช็คจ่ายล่วงหน้าไว้เสมอ ถึงแม้ว่าวันที่เช็คนั้นจะระบุเป็นวันที่ปัจจุบันก็ตาม เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการผ่านเช็ครับ แล้วก็เช็คจ่ายด้วย โปรแกรมจึงจะลงบัญชีเงินฝากธนาคารให้กับเรา ขอเริ่มกันที่หัวข้อทะเบียนเช็ครับกันก่อนดีกว่านะคะ หากคุณได้รับชำระหนี้จากลูกหนี้เป็นเช็ค เช็คที่คีย์ลงไปในหน้าจอรับชำระหนี้นั้นจะถูกเก็บอยู่ในทะเบียนเช็ครับ ซึ่งอยู่ในหัวข้อ การเงิน ธนาคาร แล้วก็ข้อ สาม ทะเบียนเช็ครับค่ะ ในส่วนของทะเบียนเช็ครับจะประกอบด้วยรายละเอียดเหล่านี้ค่ะ วันที่เช็คก็คือวันที่ที่อยู่ในเช็คนั่นเอง แล้วก็จะมีเลขที่ของเช็ค เช็คของธนาคาร เช็คสาขา รหัสลูกค้า ผู้สั่งจ่ายก็คือลูกค้าของเรานั่นเองนะคะ สถานะเช็ค โปรแกรมจะลงเป็นเช็คในมือไว้เสมอ เมื่อมีการผ่านเช็ค โปรแกรมจะเปลี่ยนสถานะเช็คเป็นเช็คผ่านให้กับคุณ และในส่วนของวันที่ผ่านเช็คตรงนี้โปรแกรมจะขึ้นตามวันที่เช็คไว้ก่อน เมื่อมีการผ่านเช็ค โปรแกรมจะขึ้นวันที่ผ่านมาถาม เมื่อคุณกำหนดวันที่ลงไป วันที่ผ่านเช็คนั้นจะเปลี่ยนให้ด้วย ยอดคงเหลือจากชำระใบเสร็จ กรณีที่คุณรับชำระหนี้เกิน ส่วนที่เกินนั้นจะถือเป็นยอดคงเหลือจากชำระใบเสร็จ คุณสามารถนำเช็คที่ยอดคงเหลือเกินนั้นไปทำการรับชำระหนี้ในคราวต่อไปได้ด้วย ในส่วนของเลขที่ใบสำคัญมีการอ้างอิงด้วยนะคะว่าเช็คนี้รับมาจาก อาร์ อี number ที่เท่าไหร่ และยอดเงินใน อาร์ อี เป็นยอดเงินเท่าไหร่ และยอดที่ชำระด้วยเช็คเป็นยอดเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะลองไปทำการผ่านเช็ครับกันนะคะ ให้ปิดเมนูตรงนี้ก่อน เมื่อนำเช็คที่ได้รับไปขึ้นเงิน หรือนำฝากที่ธนาคาร หากยอดเช็คดังกล่าวสามารถขึ้นเงินได้โดยไม่มีปัญหาใดๆ ให้คุณเข้าที่เมนูผ่านเช็ค นั่นก็คือเมนูการเงิน ธนาคาร ข้อ สอง บันทึกเช็คผ่าน เลือกเลขที่เช็คที่คุณต้องการ สังเกตแถบสีเขียว หากคุณต้องการจะค้นหาเลขที่เช็คที่คุณต้องการจะผ่าน คุณคลิกที่เรียงใหม่ค่ะ แถบเขียวเข้มจะย้ายมาอยู่ในช่องของเลขที่เช็ค ให้คลิกที่ปุ่มค้นหา เพื่อใส่เลขที่เช็คที่คุณต้องการ แต่อย่าลืมนะคะ ต้องมี คิว อาร์ นำหน้าด้วย แล้วตามด้วยเลขที่เช็ค คลิกตกลง โปรแกรมจะค้นหาเลขที่เช็คที่คุณระบุ ทำให้คุณสามารถค้นหาเลขที่เช็คที่คุณต้องการได้ง่ายขึ้น ในกรณีที่คุณมีเช็คหลายใบ หากคุณเลือกได้แล้ว ดับเบิลคลิกค่ะ โปรแกรมจะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมมาเพื่อถามเราว่า ธนาคารที่นำฝาก ให้เราเลือกแบงค์ที่เราต้องการจะนำฝาก คลิกที่ปุ่มแว่นขยาย สมมุติว่าเราจะนำเช็คใบนี้ไปฝากไว้ที่ธนาคารกรุงเทพ บัญชีออมทรัพย์ คลิกตกลง ใส่วันที่นำฝากลงไปค่ะ ในส่วนของค่าธรรมเนียม หากเป็นเช็คต่างจังหวัด คุณอาจจะถูกหักค่าธรรมเนียมด้วยถูกไหมคะ คุณสามารถใส่ตัวเลขลงไปได้เลย และโปรแกรมจะลงบัญชีเดบิตค่าธรรมเนียมในรายวันให้เอง แต่ถ้าไม่มี คลิกตกลงค่ะ โปรแกรมจะขึ้นเครื่องหมายถูกข้างหน้า ให้คลิกที่ปุ่ม เอฟ ห้า ทำงาน ใส่วันที่ผ่านลงไป ซึ่งวันที่ผ่านนี้จะต้องเป็นวันที่เดียวกันกับวันที่เช็ค หรือเป็นวันที่หลังจากวันที่เช็คไปแล้ว ดิฉันขอระบุเป็นวันที่ สิบเอ็ด จากนั้นคลิกตกลง เราจะมาลองดูในหัวข้อการเงินธนาคารและทะเบียนเช็ครับอีกครั้ง เพื่อสังเกตว่าสถานะเช็คนั้นถูกเปลี่ยนให้แล้วจริงๆ เป็นเช็คผ่าน และวันที่ผ่านเช็คก็เป็นไปตามที่เราระบุไว้นั่นก็คือวันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง นั่นเอง เข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ บัญชีออมทรัพย์ วันที่นำฝากวันที่ สิบ เดือนสอง เมื่อเรามีการผ่านเช็คเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมก็จะลงบัญชีให้ด้วยในสมุดรายวันรับ เลขที่เอกสารนั่นก็คือเลขที่เช็คนั่นเอง เราจะลองดูในสมุดรายวันรับกันนะคะว่าโปรแกรมลงบัญชีถูกต้องหรือไม่ คลิกที่บัญชี ลงประจำวัน รายการที่ยังไม่ผ่านบัญชี จากนั้นเลือกสมุดรายวันรับ คิว อาร์ เบอร์ สี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าห้า เดบิตเงินฝากออมทรัพย์ เครดิตบัญชีเช็ครับล่วงหน้าออกไป ซึ่งก็เป็นการลงบัญชีที่ถูกต้องแล้ว ลองกลับมาที่หัวข้อการเงิน ธนาคาร ทะเบียนเช็ครับอีกครั้งค่ะ สมมุติว่าเช็คที่คุณรับมานั้น ธนาคารแจ้งว่าไม่สามารถขึ้นเงินได้ คุณจะต้องทำการบันทึกประวัติเช็คคืนด้วย ซึ่งถ้ามีการผ่านเช็คไปแล้ว จะต้องมีการยกเลิกการผ่านเช็คซะก่อน เมื่อคุณเลือกเช็คที่คุณต้องการจะยกเลิกได้แล้ว ให้คลิกที่ปุ่มด้านบนค่ะ ปุ่ม Pass ก็คือปุ่มยกเลิกการผ่านเช็คนั่นเอง โปรแกรมก็จะขึ้นมาถามว่ากรุณาเลือกตกลงเพื่อยืนยันให้ยกเลิกการผ่านเช็คใบนี้ ให้คลิกที่ตกลงค่ะ สังเกตสถานะเช็คนะคะ จากเช็คผ่านโปรแกรมจะเปลี่ยนสถานะเป็นเหมือนเดิมก็คือเช็คในมือ คุณคิดว่าในเรวันที่เมื่อกี้ลงบัญชีไว้ โปรแกรมจะลบทิ้งให้ด้วยไหมคะ ถูกค่ะ โปรแกรมจะลบทิ้งให้ด้วย ขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนของการบันทึกประวัติเช็คคืน ให้คลิกที่ปุ่มนี้ค่ะ เป็นปุ่มบันทึกประวัติเช็คคืนนั่นเอง คลิกเลยค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นบอกว่ากรุณาเลือกตกลงเพื่อยืนยันให้บันทึกประวัติเป็นเช็คคืนไว้ คลิกที่ตกลงเช่นกัน โปรแกรมจะให้ระบุวันที่คืน สมมุติว่าเป็นวันที่ สิบเอ็ด เหตุผลของการคืน หากไม่มีไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้ ธนาคารที่นำฝากไว้ก็คือเช็คที่คุณรับมานั้น คุณนำฝากที่ธนาคารใด คลิกที่ปุ่มแว่นขยาย เลือกธนาคารที่เราได้นำฝากไว้ก็คือธนาคารกรุงเทพนั่นเอง คลิกตกลง คลิกตกลงอีกครั้ง โปรแกรมก็จะขึ้นประโยคมาว่าไม่โปรแกรมได้บันทึกประวัติเช็คยกเลิกเช็คคืนเก็บไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับเช็คใบเดิมจะถูกเปลี่ยนสถานะเป็นเช็คคืนยื่นใหม่เพื่อรอทำรายการต่อไป หากมีการรับเช็คใบใหม่เข้ามา คุณสามารถกด Alternate E เพื่อแก้ไขเลขที่เช็คใบนี้ ซึ่งมีสถานะเป็นเช็คคืนยื่นใหม่ได้เลย คลิกตกลง สังเกตสถานะเช็ค จะถูกเปลี่ยนเป็นเช็คคืนยื่นใหม่ ให้คุณคลิกที่ข้อมูลถัดไป วงเล็บเพจดาว สังเกตนะคะ สถานะเช็คก็จะเป็นเช็คคืน นั่นหมายความว่าการที่คุณบันทึกประวัติเช็คคืนนั้น โปรแกรมจะแบ่งออกเป็นสองสถานะ สถานะแรกจะเป็นเช็คคืน ส่วนสถานะที่สองก็จะเป็นเช็คคืนยื่นใหม่ ในส่วนของเช็คคืนนั้นจะบันทึกประวัติเอาไว้เฉยๆในเครื่อง คุณสามารถที่จะดูรายงานเกี่ยวกับเช็คย้อนหลังได้ว่าลูกค้าท่านนี้มีเช็คคืนกี่ใบ แต่ในส่วนของเช็คคืนยื่นใหม่ คลิกที่ข้อมูลที่แล้ววงเล็บ Page Up ค่ะ ในส่วนของเช็คคืนยื่นใหม่นี้ คุณสามารถนำไปผ่านเช็คอีกรอบได้ หรือถ้ากรณีที่ลูกค้านำเช็คใบใหม่มาแลก เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเลขที่เช็คตรงนี้ได้เลย โดยคลิกที่ปุ่มแก้ไขด้านบน สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเลขที่เช็คกันนะคะ เปลี่ยนเลขห้าข้างท้ายเป็นเลขหก แล้วคลิกที่ปุ่มบันทึกข้อมูล โปรแกรมจะถามว่าท่านต้องการเปลี่ยนเลขที่เช็คใช่ไหม ถ้าใช่คลิกตกลง กรุณายืนยันเพื่อบันทึกข้อมูล คลิกตกลง เรียบร้อยค่ะ โปรแกรมได้เปลี่ยนเลขที่เช็คให้คุณแล้ว จากนั้นคุณก็นำเช็คใบใหม่ไปผ่านเช็คอีกครั้งตามขั้นตอนที่ได้บอกไป สมมุติว่าลูกค้าไม่ได้นำเช็คใบใหม่มาแลก แต่ลูกค้านำเงินสดมาชำระหนี้แทนเช็ค คุณจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรคะ ไม่ยากค่ะ ให้คุณนำเช็คที่ว่านี้ไปบันทึกเช็คผ่านอีกครั้ง แต่แทนที่คุณจะนำฝากในแบงก์เดิม ให้คุณเลือกธนาคารที่เป็นเงินสดนั่นเอง คลิกที่ปุ่มแว่นขยายค่ะ ก็คือ ซี ซี ลูกค้านำเงินสดมาชำระหนี้แทนเช็ค คลิกตกลง วันที่นำฝากสมมุติว่าเป็นวันที่ สิบสอง คลิกตกลง คำเตือนธนาคารที่นำฝากในเช็คไม่ตรงกับธนาคารในใบนำฝาก เลือกตกลงเพื่อเปลี่ยนเป็นตามใบนำฝากไปเลย เลือกยกเลิกเพื่อตรวจสอบก่อน ให้คุณคลิกที่ตกลงได้เลยค่ะ มีเครื่องหมายถูกนำหน้าแล้ว คลิก เอฟ ห้า ทำงาน ระบุวันที่ผ่านลงไป สมมุติว่าเป็นวันที่ สิบสอง คลิกตกลง เรียบร้อยค่ะ คุณคิดว่าโปรแกรมจะลงบัญชีอย่างไรคะ ไปดูกันเลย เมนูบัญชี ลงประจำวัน รายการที่ยังไม่ผ่านบัญชี เลือกสมุดรายวัน รับ เลขที่เช็ค จะเดบิต เงินสด เครดิตด้วยเช็ครับล่วงหน้าออกไป ซึ่งก็เป็นการลงบัญชีที่ถูกต้องแล้ว ออกจากเมนูนะคะ